สวัสดีค่ะ เรามาแอบดูนกนะคะ ดูนกเวลานอนนะคะนอนยังไง เห็นไหมคะ นกนะคะจะชอบนอนหงายนะ เห็นไหม นอนสบายใจไม่สนใจอะไรเลย คุณเขาสบาย มาแอบดูนะคะ ท่านอนของมะแหวนนะคะ มะแหวน มะแหวนสนใจแม่หน่อยสิ นอนสบายเลยเหรอ แหวนคะ มะแหวน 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 โอ้ไม่สนใจ เรียกก็แล้ว เสียงดังก็แล้ว มะแหวน มะแหวน ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจ แกล้ง เช้าแล้ว ตื่น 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 ไม่สนใจ มันไม่สนใจนะ สบายเหรอ ฮะ นอนสบายใจเลย เกาพุง โอ้ย กวนอะไรแกว่น ฮะ บอกกวนอะไร อะไร วุ่นวายอะไรแขวนจะนอน ฮะ มาทำอะไรแขวนจะนอนใช่ไหม ฮะแขวน มาแอบดูนกนอนแค่นั้นเอง ฮะ แอบดูนกนอนได้ไหมคะ เขามาแอบดูนกนอนเฉยๆ เล่นตัวนะเราอะ เล่นตัว เล่นตัว ตึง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  มาแบบเล่นตัว เขาแค่มาแอบดู มันบอกอย่ามายุ่งแฟนจะนอน ใช่ไหม คอหักแล้ว เงี้ย เงี้ยคอหักแล้ว ยุ่งอะไรกับแฟน ว่าแฟนคะ หลังจากเรามากวนน้องแฟนเสร็จนะคะ ดูท่าทางเธอก็จะเข้านอนอีกแล้ว <laughs> น้องแฟน น้องแฟน นอนต่อแม่ไม่กวนแล้วลูก ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเรามาดูความน่ารักของนกนะคะ ยังไงนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องดาวพาดูด้วยนะคะ ง่วงแล้วนะคะ เดี๋ยว บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย แหวนบ๊ายบายยัง แหวนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ